สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขวิ่งบนและล่างนะครับมีด้วยกันทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับนะ ทั้งบนและล่างนะครับสถิติตั้งต้น1พฤศจิกายน 2564 นะครับเป็นสถิติตั้งต้นที่จะนำเสนอนะครับก็บางตัวนะครับหรือว่าบางชุดนะครับก็มาด้วยกัน3ตัว นะครับสำหรับในส่วนของ สูตรนี้นะครับก็ร้อยหน่วยบนบวก2บวก1บวก1และก็บวก5คงที่นะครับใช้หลักร้อยหลักหน่วยบนบวก2คงที่บวก1คงที่บวก1คงที่และก็บวก5คงที่นะครับในส่วนของ ตัวเลขก็จะเป็นแนวกว้างๆนะครับผมมาได้ทั้งหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยนะครับบนและก็หลัก10หลักหน่วยล่างนะครับผมนะอันนี้มาดูกันนะครับภายใน4ตัวก็ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดนะครับเป็นแนวทางกว้างๆมากเลยนะครับผมนะก็ ยังไม่หลุดนะครับนี่มาดูวันที่16มีนานะครับมาทั้งหมด4ตัวเลยนะครับผมนะตัวเลขมาด้วยกัน4ตัวเลยนะครับเป็นตัวเด่นนะครับบนและล่างเลยนะครับผมนะอันนี้ถ้าเป็น บนก็จะมาทั้ง3ตัวเลยครับ8 6 7นะครับเนี่ย8 6 7เลข3ก็คือล่างหลักหน่วยนะครับผม นะ ก็ล่าสุดนะครับก็วันที่16เมษายนนะครับ16เมษาก็เข้าที่เลข8นะครับเข้าที่เลข8นะครับ8ล่างนะครับผมนะสำหรับวันที่2พฤษภามีตัวเลขด้วยกันนะครับ4ตัวก็จะเป็นเลข0เลข1เลข2เลข7เลข0เลข1เลข2เลข7มาได้ทั้งบนและล่างนะครับผมนะ0 1 2 7นะครับ0 1 2 7นะครับก็ นะครับเอาใจช่วยเลข1กับเลข2เลยกันนะครับเลข1กับเลข2นะครับนะ ถ้าดูในส่วนของบนนะครับเลข1กับเลข2นะครับนะก็มีส่วน น่าจะมีโอกาสมานะครับผมนะเลข1กับเลข2สำหรับในส่วนของเลขล่างก็ ยังไม่ แน่ใจนะครับยังไม่แน่ใจ นะครับเลขล่าง น่าจะ4ตัวนี้น่าจะไม่มานะครับผมนะ เลขล่างนะครับ4ตัวนี้นะครับ ไม่น่าจะลงล่างนะครับคิดว่า4ตัวนี้ น่าจะขึ้นบนนะครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับนะน่าจะเป็น1กับ2นะครับ นะครับก็อันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเป็นแนวทางกว้างๆเลยสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ